สนับสนุนโดย True Move H 4G Plus Toyota All New Sienta ผลิตภัณฑ์อาหาร CP ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปจากทีมโค้ชก้อง คุณไอซ์นักร้อง cover สาวเสียงมีเสน่ห์
สวัสดีครับ วันนี้ ไอซ์ก็จะมาร้องเพลงไม้ขีดไฟกับดอกทานตะวัน
ตอนแรกไม่เคยฟังมาก่อนเลย แล้วก็แบบเป็นเพลงที่เพราะ แล้วก็ไอไม่เคยร้องเพลงแนวนี้รู้สึกว่าเป็นเพลงที่มันใหญ่ว่ามันใหญ่เกินตัวหนูมากค่ะ หนูก็แบบกลัวไม่กล้าค่ะ แต่พอหลังๆ เริ่มแบบมาทำความเข้าใจกับเพลงมากขึ้น แล้วก็คือหนูก็อยากลองทำอะไรใหม่ ๆ บ้างอะค่ะ
ให้มีลำแสงสีทอง
ระวัง ลำแสงจะยาวไป มันจะเกินขึ้นมา
สุดตัวเองก็ยอมทันใด
ก็อยากจะบอกไอซ์ว่าไอซ์ไม่ต้องกังวลนะครับ ไอซ์เป็นไอซ์ไอซ์ร้องสิ่งที่ไอซ์รู้สึกสิ่งที่ไอซ์เป็นให้ดีที่สุดพี่เชื่อว่ามันจะออกมาดีที่สุดคลายกังวลให้หมดแล้วก็ขอให้โชคดีครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
ดอกทานตะวัน
เป็นอีกโชว์หนึ่งที่หนูคิดว่าหลาย ๆ คนอาจจะไม่เคยเห็นหนูในเพลงที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ค่ะ ก็อยากจะให้รอติดตามว่าหนูจะทำออกมาเป็นแบบของหนูได้ดีขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ฝากช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
เจ้าไม้ขีดไฟการน้อยเดียวดาย แอบรักดอกทานตะวัน แรกแย้มยามบานอวดแสงตะวัน ช่างงดงามเกินจะเอ่ย ดอกเหลืองอำพัน ไม่หันมามองแม้เลี้ยวมายังไม่เคย ไม่คิดจะไว้ เลยได้แต่ฝัน ข้างเดียว ดอกไม้จะบานและหันไปตาม แต่แสงจากดวงอาทิตย์ จุดตัวเองก็ยอมทันใด ให้ลุกเป็นไฟขึ้นมา เพียงปรารถนา ให้มีลำแสงสีทอง จุดตัวเองก็ยอมทันใด ให้ลุกเป็นไฟขึ้นมา เพียงปรารถนา ดอกทานตะวัน หันมอง สักครั้งดอกไม้จะบานและหันไปตาม แต่แสงจากดวงอาทิตย์ จุดตัวเองก็ยอมทันใด ให้ลุกเป็นไฟ ขึ้นมา เพียงปรารถนา ให้มีลำแสงสีทองจุดตัวเองก็ยอมทันใด ให้ลุกเป็นไฟขึ้นมา เพียงปรารถนา ดอกทานตะวัน หันมอง สัก ครั้ง
คุณไอซ์จากทีมโค้ชก้องนะครับ
เป็น ค่ะต้องบอกว่าเป็นโชว์ที่สวยงามแล้วก็อลังการมากๆเลยนะคะ ชอบมากเลยตอนที่เปลี่ยนจากดอกทานตะวันเป็นไฟค่ะโค้ชดาเป็นไงบ้างคะ
คือต้องขอชื่นชมพี่ๆ ทั้งdirector ของด้านดนตรีแล้วก็ด้านเซตบนเวทีด้วยนะคะ คือสวยมาก แล้วก็คือไอซ์ดูเป็น เจ้าหญิงเลยวันนี้นะคะ เหมือนได้ฟังเพลงในเวอร์ชั่นเหมือนเป็นซาวด์แทร็ก การ์ตูนแบบฝรั่งอะ ในเวอร์ชั่นภาษาไทยเพลงนี้ก็เหมือนเราได้ฟังซาวด์แทร็ก อะไรไปสักอย่างวันนี้ไอซ์ทำดีมาก แล้วก็เพลงนี้ร้องยากจริง ๆ พี่ดาขอบอกเลยว่ามันแบบต้องมีสมาธิมีทั้งหลบเสียง มีทั้งเต็มเสียง emotional มันมาเต็ม เพราะฉะนั้นแล้วถือว่าไอซ์ทำได้ดีค่ะวันนี้เต็มที่แล้วล่ะพี่เชื่อ
ขอบคุณค่ะโค้ชโจอี้ล่ะคะเป็นไงบ้างคะ
ก็ตั้งแต่ต้นจนจบก็เหมือนกับที่พี่บิดาบอกนะครับ เพลงมันร้องยากมาก จริง ๆ แล้วการจะควบคุมให้ตรงโน้ต ไม่ว่าจะทั้งเสียงหลบและเสียงเต็มมันก็ค่อนข้างจะยาก แต่น้องก็ทำได้ดีมากๆนะครับ สมาธิดีแล้วก็แก้วเสียงใสไพเราะมากๆ เยี่ยมมากๆครับผม
ขอบคุณครับ โค้ชก้องครับ
ก็อย่างแรกเหมือนอย่างที่ดาพูดนะครับ ขอชื่นชมทีมงาน คิดสีนี้ได้สวยจริง ๆ นะครับ ทีมงานสุดยอดมาก ส่วนไอซ์ครับ เขาเรียกสั้นๆว่าอยู่เลยอ่ะ คือคนอื่นเขาก็ต้องออกมาเต้นมานู่นนี่นั่นกันเยอะแยะเนอะไอซ์ยืนอยู่บนที่สูงๆนิ่งๆไม่ต้องทำอะไรเลยร้องเพลงเพลงนี้ออกมาขอพูดสั้นๆว่ามันอยู่เลยครับ
ขอบคุณครับโค้ชก้องครับ
และถ้าคุณผู้ชมนะคะ คิดว่าคุณไอซ์ค่ะ ควรจะเป็นตัวแทนทีมโค้ชก้องผ่านเข้าสู่รอบ final นะคะ ก็เตรียมโหวตให้คุณไอซ์ได้เลยค่ะ หลังจบการแข่งขันคนสุดท้ายจากทีมโค้ชก้อง ตอนนี้ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับคุณไอซ์ค่ะ
ต่อไปนะครับพบกับคู่เข้าแข่งขันคนสุดท้ายจากทีมโค้ชก้องนะครับ พบกับคุณแต๊กครับ
คุณแต๊กอดีตผู้ต้องขังชายที่กลับใจได้เพราะเสียงเพลง
สำหรับแต๊กเพลงที่เขาจะได้ร้องก็คือเพลงเธอผู้ไม่แพ้นะครับซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่แต๊กเขานำเสนอเองเลยเขามีแรงบันดาลใจอย่างแรงกล้าที่อยากจะร้องเพลงนี้ผมก็ลองให้เขาร้องให้ฟังดูพอเขาร้องมาปุ๊บผมรู้สึกว่า โอเคละไม่ต้องไปเปลี่ยนมันเป็นความรู้สึกมาจากใจเขา
เพราะผมเชื่อว่าเราทุกคนก็เคยพ่ายแพ้ผมเองก็เคยเป็นอย่างนั้นแล้วก็บทเพลงเพลงนี้ มันเป็นเพลงที่สามารถให้ความหวังแล้วก็บอกให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วกำลังใจของเราเนี่ยเราสามารถสร้างได้
ถามแต๊กหน่อยเมื่อกี้เราซ้อมกันไปเป็นไงบ้าง
มีช่วงท่อนสุดท้ายนิดนึงครับพี่ก้องเพราะว่าก็ยังไม่แน่ใจในเรื่องของลมที่จะต้อง หายใจจังหวะไหนอะไรเงี้ยครับ
ผมว่าแบ่งคำได้เลยนะตรงที่แต๊กกังวลใจอยู่นะหยุดแล้วก็แอบหายใจตรงนั้นเฮือกหนึ่งแล้วสุดท้ายก็ ลากตรงนั้นยาว
อย่าไปยอมแพ้ ให้กับปัญหาใด
แต๊กก็จะเป็นอีกโชว์หนึ่งซึ่งที่ผมรู้สึกว่าคนดูจะได้ก็คือพลังจากเขาอะพลังของความจริงใจพลังของความที่เขาอยากจะส่งเพลงนี้ออกไปให้คนที่เขาอยากจะให้กำลังใจ
ผมหวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าเพลงเพลงนี้จะสามารถช่วยเป็นแรงผลักดันให้กับใครๆก็ตามที่วันนี้ต้องการความหวังบางอย่างที่จะลุกขึ้นมา
ในชีวิตของคนทุกคน ต้องเคยผ่านร้อนและหนาวและพบเรื่องราวบางอย่างที่ฝังใจ ทุกครั้งที่เธอปวดร้าวหมดสิ้นกำลังจะก้าวเดินไป วันเวลาที่แสนมืดมน ก็คงจะเดินผ่านไปช้าๆจนเธอเองลืมนึกไปว่าได้เดินมาไกลเท่าไร จนเธอเองมองข้ามบางอย่างนั่นคือพลังแกร่งกล้าในใจ ที่ยังฟังอยู่ในจิตใจลึกๆมานาน และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืนและลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลังในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ให้กับปัญหาใดๆจงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง ให้เธอได้รู้นี่แหละใจของคนที่แท้นั้นยิ่งใหญ่ตราบใดความหวัง ยังไม่จางหายไปเมื่อนั้นใจจะไม่แพ้ โอ้ และ ใน วันนี้เธอนั้นจงหยัดยืนและลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลังในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ให้กับปัญหาใดๆจงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง ก้าวไปสู่แสงทองของวันใหม่ ด้วย ตัว เอง
คุณแต๊กจากทีมโค้ชก้องค่ะเชื่อว่าเป็นบทเพลงที่สามารถที่จะส่งกำลังใจไปให้หลาย ๆ คนที่ต้องการกำลังใจอยู่ตอนนี้นะคะ
ชมแล้วเป็นไงครับโค้ชโจยบอยครับ
โอ้โห คือนอกเหนือจากเสียง เพราะๆนะครับ เสียงหล่อมาก พลังสูงมาก ผมว่านอกเหนือจากนั้นก็คงเป็นเรื่องความหมายนะครับ แล้วก็กำลังใจพลังดีๆที่เราส่งออกไป ผมว่าคนดูทั้งในห้องส่งและทางบ้าน รับรู้คุณได้อย่างเต็มที่ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผม
ขอบคุณค่ะ โค้ชสิงโตล่ะคะเป็นไงบ้างคะ
ก็อย่างที่พี่ก้องบอกไว้นะครับ ผมสัมผัสได้ถึงพลังของพี่นะครับที่ส่งเข้ามาและรู้สึกว่าได้กำลังใจ รู้สึกไม่ท้อเลย พอเวลาพี่ร้องเพลงนี้ออกมา พี่ถ่ายทอดออกมาได้สุดยอดมากเยี่ยมมากครับพี่
ขอบคุณครับโค้ชสิงโตครับ เจ้าของทีมครับ เป็นไงบ้างครับ
ถามแต๊กนิดนึงครับ แต๊กร้องเพลงนี้ อยากให้ใครรู้สึกถึงใคร
ผมอยากให้ทุกๆคนที่ รู้สึกว่าชีวิตเราไม่มีค่า ให้เขากลับมา รู้สึกว่าเราสามารถอยู่ได้ด้วยคุณค่าและความภาคภูมิใจในบางอย่าง เพื่อที่เขาจะมีที่ยืนในสังคมครับ
วันนี้ผมเชื่อว่าพวกเขารับรู้ในสิ่งที่แต๊กอยากจะบอก แล้ววันนี้ คุณทำสำเร็จแล้ว
ขอบคุณครับโค้ชก้องครับ
และถ้าคุณผู้ชมนะคะ คิดว่าคุณแต๊กค่ะควรจะเป็นตัวแทนทีมโค้ชก้องผ่านเข้าสู่รอบ final นะคะ ก็เตรียมโหวตให้คุณแต๊กได้เลยค่ะ ตอนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับคุณแต๊กค่ะ
และตอนนี้นะครับการแข่งขันกันของทีมโค้ชก้องก็สิ้นสุดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับในรอบนี้คะแนนโหวตของท่านผู้ชมนั้นสำคัญมากนะครับ เพราะว่าคะแนนรวมทั้งหมดมาจากท่านผู้ชม 50% และโค้ชของพวกเขาอีก 50% เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าใครเหมาะสมที่จะผ่านเข้าสู่รอบ final เตรียมโหวตกันได้เลยนะครับ ผมขอประกาศเริ่มต้นการโหวตให้กับทีมโค้ชก้อง ตอนนี้เลยครับ
อย่าลืมนะคะ1หมายเลขโทรศัพท์สามารถโหวตได้เพียง 1 คนต่อ 1 ครั้งเท่านั้นค่ะ และคุณผู้ชมสามารถโหวตได้ทั้งทาง SMS และแอปพลิเคชัน The Voice Thailand by True Move S4G Plus นะคะ และเราจะสิ้นสุดการโหวตหลังจบโฆษณาตัวสุดท้าย และประกาศผลโหวตในช่วงหน้าค่ะ
ทีวี1คุณนัท ทีวี2คุณแตง ทีวี3คุณไอซ์ ทีวี4คุณแต๊ก
ครับผมกลับเข้ามาอยู่กับพวกเราทั้ง 4 คนจากโค้ชโจอี้บอยครับผม
ใช่ครับผม4คนมีแกด้วยครับผมแจ็คกี้ครับ <laughs> โอ้มาแย่งหน้าที่ผมทำงานเลยเนี่ยเอ้ยต้องคุยกับพวกคุณทั้ง4คนก่อนนะครับผมแจ็คกี้
ครับ
ได้ข่าวว่าวันนี้มีคนมาเชียร์เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดมีพี่น้องเยอะด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีทั้งหมด6คนครับผม
พี่น้อง6คนเลยครับ
ใช่ครับ
เป็นช่วงที่คุณพ่อคุณแม่กำลัง ว่างๆอยู่ใช่ไหมครับ
อยากได้ลูกผู้หญิงครับ
คุณไนท์ครับ อยากได้ลูกสาวแต่ทั้งหมด6คนเป็น
ใช่ เป็นสาวหมดเลยครับผม <laughs> ไม่ใช่ครับผม
อ้าวตายแล้วนะครับผม เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายครับเป็นผู้ชาย
แล้วก็ตอนนี้มาให้กำลังใจกันเต็มที่
ครับผม
แล้วเดี๋ยวจะได้เห็นนี่ part ตลกมาสนุกสนานแบบนี้แต่จริงๆเวลาเขาร้องเพลงนี่โอ้โหเขามาเต็มเหมือนกันนะ
ใช่ครับผมต้องรอติดตาม
เดี๋ยวรอติดตามแจ็คกี้นะครับผมส่วนคุณไนท์ครับ ครับผม
ครับ
มีคำถามจากทางบ้านนะครับเหมือนกับว่าคุณไนท์เนี่ยจะมาสายร็อกเต็มที่ถ้าหากว่าคนที่ไม่ใช่สายร็อกเนี่ยเขาจะเข้าถึงเพลงของความเป็นร็อกได้ยังไงคุณไนท์มีอะไรอยากจะบอกเขาไหมครับ
สวัสดีครับ ผมเชื่อนะครับว่า คำว่าร็อกยังไม่จางหายยังไม่จืดจางนะครับผม
ครับ
ปลุกสายเลือดร็อกในตัวคุณนะครับ
ครับ
Rock never die.
Rock Never Die นะครับผมโอ้ตายแล้วนะครับสำหรับ World ครับ ร็อกไหมครับ
ล็อกครับล็อก
เวิลด์เป็นอะไรก็ได้แต่เวิลด์ตอนนี้วันนี้จะมาประมาณไหนครับเวิลด์ครับ
ก็ ไม่มีเต้นครับ
ไม่มีเต้นนะครับเวิลด์จะไม่มีเต้นแค่นั้นแหละนะครับผมก็ดีใจกับเวิลด์ด้วยนะครับ เอานะคนสุดท้ายคุณโอครับวันนี้จะได้เห็นโชว์อะไรของคุณโอครับ
ครับ อาจจะเห็นมุมหนึ่งของโอที่ไม่ค่อยมีใครได้เห็นเท่าไหร่ หรืออาจจะหลายมุม ครับ
อ๋ออาจจะมีมุมมองใหม่ๆที่ได้โชว์กันตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับและอย่าลืม1เบอร์1โหวตนะครับสำหรับทีมโค้ชก้องนะครับตอนนี้เปิดโหวตเรียบร้อยแล้วกลับมารู้กันว่าใครจะเป็นตัวแทนทีมโค้ชก้องและก็จะมาพบกับโชว์จากทีมโค้ชจอยบอยงั้นพักกันแป๊บเดียวครับผม